แนะนำตัวพี่หน่อย
ฟ้ามงคล ส.โชคมีชัย
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็เดือนกว่าๆได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.โชคมีชัย
อ่าก็ไปอยู่ที่แถวหนองจอกเนาะ
ครับ
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นครูบาสอนแล้วมั้ง
ก็มี พี่พรพิเศษ
ก็เพื่อ
ก็เพชรวิชัย
ก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุ
อายุสิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หนักปล่อยหกสิบหกสิบได้
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยบู๊เดินบู
วันนี้มาเจอเสมอสิงห์เนาะไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ได้ติดตาม
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยฝีมือ
วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ไปไปตามสไตล์
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิก็ดีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ไปที่ลุมพินี
ลุมพินีออกไปต่อยวันเหรอเป็นไงบ้าง
วันลุมพินี ไปต่อยแต่นอกต่อยกับทัพหลวง
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
แพ้แพ้นอกครับ
อ๋อพลาดแพ้น็อกมาแต่สามยกนะ
ครับ
และอย่างห้ายกอ่ะก่อนที่จะไปต่อยวันต่อยไปที่
ต่อยที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ เออ เพชรเพชรมงคลเอ้ยมงคล
จำได้ไหม เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเอาผลได้ไง
ชนะนอกครับ
ชนะน็อกเหมือนกันวันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้นร้อยยี่ร้อยยี่สิบสี่ได้
ร้อยยี่สิบสี่แต่วันนี้ต่อร้อยยี่สิบหกเนาะ เมื่อเช้าซ้อมหนักยังเป็นไงบ้าง
สอบแล้ว ก็พอดี
มาพอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เรียบร้อย
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมา
ประมาณ
ประมาณสองสองสามกิโล
สองสามโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ไปสามสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
สงขลา
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เราพี่น้องชาวสงขลาเป็นกำลังใจด้วยเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ